ช่างมือใหม่ใช้เครื่อง MIG กันดีไหม วันนี้เนี่ยพอดีผมได้นำเจ้าตัว MIG VALU มานะครับก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่อาจจะมาตอบโจทย์กับพวก DIY อะไรพวกเนี้ยนะ เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับว่ามีอะไรมาบ้างนะครับ หนึ่งคือมีลวดมาแน่นอนอันนี้คือลวด 0.8 แบบไม่ใช้ก๊าซมีสายเป็นสายที่เราจะต้อง connect เข้ากับเครื่องเองนะครับเป็นข้อต่อยูโร แล้วก็มีสาย ground มาให้นะ ความพิเศษของรุ่นนี้คือมีสายเชื่อมไฟฟ้าแถมมาให้ด้วยแล้วก็ มีหน้ากากมีแปรงเคาะ slag มาให้แล้วก็พร้อมกับคู่มือใบรับประกันแล้วก็มีตัว contact tip เนี่ยมาให้อีก2ตัวเป็นตัวอะไหล่นะ MIG VALU รุ่นนี้เนี่ยเป็นเครื่องเชื่อม MIG ใช้ขนาดลวด1กิโลนะครับจะใช้ลวดเนี่ยแบบไม่ใช้ก๊าซเท่านั้นรุ่นนี้ไม่สามารถรองรับกับการใช้ก๊าซได้หรือไม่มีจุดต่อก๊าซนั่นเองนะครับ มาดูในส่วนด้านหน้ากัน ก็จะมีในการเลือกโหมดฝั่ง MMA ด้วยนะครับแล้วก็มีเลือกลวดนะ เขาจะถูกระบุมาเลยว่าเป็นลวดฟักคอขนาด 0.8 แล้วก็ 1.0 มีอีกโหมดหนึ่งคือเป็นโหมดติ๊กก็เรียกว่าติ๊กสกิดนั่นเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็น volume ตัวนี้จะใช้ในสถานะเรื่องของแรงดันของโวลต์นะ volume แถวล่างเนี่ยฝั่งนี้คือแอมป์ถ้าเราจะใช้ในโหมดของการเชื่อม MMA ก็ต้องใช้ volume ตัวล่างตัวเดียวนะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นมิลลิเมตรต่อนาทีก็คือเป็น volume ควบคุมการไหลของลวด ในส่วนของข้อต่อตรงนี้เนี่ยเป็นข้อต่อชุดปืนนะสองฝั่งนี้ก็คือบวกลบ ในรุ่นนี้เนี่ย roller ฝั่งหนึ่งเป็น 1.0 นะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็น 0.8 ร่องตีตะขาบซึ่ง ร่องนี้เนี่ยเอามารองรับกับงานเชื่อมลวดเชื่อมแบบฟักคอก็คือลวดแบบไม่ใช้ก๊าซนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาทำการลองเชื่อมแบบ MMA กันก่อน ก่อนอื่นเนี่ยแน่นอนนะใส่สายเลย สายกาว นะสายกาวก็เข้าที่บวก สายเชื่อมแล้วก็เข้าที่ขั้วลบนะปกตินี่คือการต่อแบบ MMA นะครับ เวลาเราเปิดเครื่องเนี่ยตำแหน่งของไฟเนี่ยมันจะไปถูกกำหนดไว้ที่ฟักคอ 0.8 นะครับแต่ถ้าเราจะเชื่อม MMA ปุ๊บเนี่ยจะต้องปรับ เลือกโหมดไปที่ฝั่ง MMA ก่อนเห็นไหมสามารถที่จะทำการเชื่อมได้แล้ว เราจะสังเกตไหมว่าหน้าปัดเนี่ยมันไม่มีตัวเลขอะไรบอกเลย ผมประมาณเอานะถ้าโดยรวมเนี่ยผมคิดว่าไอ้ขีดตรงนี้น่าจะอยู่ประมาณ20นะ แต่ขีดเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณที่30ผมอาจจะตั้งไว้ที่ประมาณ35แล้วกันเดี๋ยวเราจะมาลองกับลวดเชื่อมขนาด 2.6 กัน ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองแบบแม็กของตัวเครื่องเลยในข้างกล่องเนี่ยมันถูกระบุไว้ว่า120 แอมป์ ตัวเครื่องตัวนี้เนี่ยใช้กับขนาดลวดเชื่อมที่ดีที่สุดเลยนะน่าจะอยู่ที่ขนาด 2.6 นะครับ ทีนี้เราจะทำการใส่ลวดกันนะครับการใช้ลวดเชื่อมฟักคอแบบไม่ใช้ก๊าซใส่ตามปกติทั่วๆไปนะครับ แล้วก็ทำการตัดปลายลวดที่นิดนึงนะครับแล้วก็สอดเข้าไปในนี้นะ เราทำการใส่ลวดไปใส่เรียบร้อยแล้ว connect สายเข้าไปตามปกตินะสายกาวต้องเข้าขั้วบวกนะ เราก็ทำการ feed ลวดให้มันวิ่งออกมานะครับแล้วก็ทำการใส่ contact clip ที่เขาให้มากับตัวเครื่อง ใส่เข้าไปนะครับ ประกอบเข้าไปให้เรียบร้อย ในการเชื่อมลวดเชื่อมแบบฟักคอแบบไม่ใช้ก๊าซเนี่ย ไปที่ฟักคอ 0.8 นะ ตั้งโวน เดี๋ยวเรามาเชื่อมกัน ก็ถือว่าการละลายลวดเนี่ยก็ถือว่าละลายลวดได้ดีในระดับหนึ่งแหละเหล็กเนี่ยไม่ทะลุแน่นอนตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวที่ใช้ในส่วนของงานเชื่อมเป็นประเภทลวดฟักคอแบบไม่ใช้ก๊าซ น่าจะเป็นตอบโจทย์ในกลุ่มของช่างมือใหม่นะครับหรือว่า ช่างคนที่ใช้กับเครื่องเชื่อม MIG อยู่แล้วนะครับไม่อยากยุ่งยากกับเรื่องของการซื้อแก๊สเอาถังแก๊สมาพ่วง ตัวนี้แหละครับวันนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ